อารีจันทร์บริบูรณ์ค่ะ อยู่สองพี่น้อง
ก็ได้ใบแก็บแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับประโยงวงศกุลครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางตูมบางเลนนครปฐมครับ
ลำดวนสะทองอินค่ะจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมือง
ครับก็สวัสดีทุกคนผมสมาน ม่วงมนตรี อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครปฐมครับ
ลัคนาจันทรวงศรีค่ะ จากกรมวิชาการเกษตร สังกัดสพศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาติพันธ์ค่ะอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์แคล้วคลาดนะครับ อยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครปฐมครับกรมวิชาการเกษตรครับ
สวัสดีค่ะ วิภาวันตินางวัฒนาค่ะ เป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ความฝันอยากเป็นเกษตรกร
สวัสดีครับ ประสงค์บุญสมครับสมาชิกใหม่นครปฐมครับ
สวัสดีครับ ชื่อชัยชนะ อยู่ของดาสังคาร เป็นเกษตรกรครับ
สวัสดีครับ ผมบุญมีบางคำหลวง อยู่บางหลวงครับ เป็นกรรมการกลุ่มประยงครับ
สวัสดีครับ ผมธนกิจเจริญดำรงเกียรติครับ อยู่วัดไร่ขิงฮะ เป็นประธานกลุ่มครับ ได้เป็นกรรมการ
สวัสดีครับ ผมโชคชัยเลิศลำพิทักษ์กุล อยู่บางหลวงครับ เป็นกรรมการในกลุ่มเกษตรครับ
สวัสดีค่ะทัศนีวาเหมศรีค่ะเป็นสมาชิกกลุ่ม กลุ่มเกษตร บางหลวง
สวัสดีครับ ผมศักดิ์นิรันดร์นาควันนะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองครับ
สวัสดีค่ะสุภาประเสริฐค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่จากมกอชค่ะ
สวัสดีค่ะยานิสิรินครค่ะ
คนอื่นก็จะได้ยินไหมเนี่ย
ยานิสิริถึงนครมกอชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จิรนันท์วาสุเทพรังสรรค์จากมกอชค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัยสิริมหันตชัยสกุล ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมมาตรฐานมกอชครับ
ค่ะ รุ่งนภาก่อประดิษฐ์สกุลนะคะจากสถาบันวิจัยและพัฒนา กำแพงแสน มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
สวัสดีค่ะง่ายงามเกี่ยววันค่ะ จากคณะวิศวะมเกษตรค่ะ
ก็จะขออนุญาตค่ะ อาจารย์ขอโทษนะคะคนสำคัญ
ชื่อนงนภัสค่ะรุ่งอรุณขจรเดชเป็นคิวอาสาค่ะ
จะมีน้องข้างหลังเสื้อเหลืองอีกคน
อ๋อสวัสดีครับผมสามารถเศรษฐวิทยานะครับ เป็นนักวิชาการเกษตรครับ
ค่ะก็คิดว่า นะคะก็ได้ได้รู้จักกันแล้วนะคะว่า มาจากไหนกันบ้างนะคะในโอกาสนี้ก็จะขออนุญาต นะคะก็ดู ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของโครงการนะคะ